สวัสดีครับวันนี้ผมซื้อเนื้อมาจะลาบเหนือครับ จะลาบให้เพื่อนๆดู มากินกันเด้อเพื่อนเด้อ เนื้อสดๆ
เดี๋ยวลุงประสานเขาจะทำลาบเหนือค่ะวันนี้
เพีย
มาใหม่ๆ ก่อนอื่นต้องต้มเพี้ยก่อนใช่ไหมลุงประสาน
ใช่ต้มเพี้ยให้พี่ก่อน เพี้ยจริงๆเลยหอม
ต่อไปก็หั่นนี่เครื่องใน
คะน้า เรียกคะน้า เรียกคะน้าที่อร่อยที่สุดของ เนื้อ
อันนี้เครื่องในลวกแล้วก็แช่น้ำแข็งเหรอ อ๋อ นี่ไง สูตรของลุงประสานเนี่ยเขาจะ ลวกเครื่องในให้สุก
ลวกเครื่องในสุกแล้วแช่น้ำแข็งไว้
อันนี้ก็คือเขาจะแช่เลือด นี่แช่เลือด
รอยเลือดรอยเลือด
รอยเลือดใช่ไหม โอ้โห นี่พริกเหนือ ใส่พริกเหนือนี่ลาบเหนือค่ะลาบเหนือ คนให้เข้ากัน เดี๋ยว ต่อไปก็ใส่ผงนัวลงไป
ตามพอดีอย่าไปใส่เยอะ
คนให้เข้ากัน อันนี้ในพริกเนี่ยจะมี เกลือมีอะไรแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้ใส่นี่ลงไป นั่น
ขั้นตอนสุดท้าย
เอาข้าวคั่วมาใส่หน่อย
อันนี้เครื่องในที่เขาน็อกน้ำแข็งแล้วค่ะลวกแล้วก็น็อกน้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะไปใส่ในลาบทีหนึ่ง
โอ้ยดูดิ ของจริง
ใส่
ตับ นั่น
อย่าเอาเนื้ออย่าเอานี่บังเอาไว้
โน่นโอเคอันนี้ไว้
อันนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ
นี่กึ่งดิบกึ่งสุกกึ่งลวก
คือลาบเหนือเนี่ยเขาเรียกซาเหนือ ถ้ากินดึกๆเขาก็เรียกซาดึก นี่ค่ะ พวกเครื่องในนี่จะสุกหมดเลย
สุดยอด
นี่ค่ะ วันนี้ยายหน่อยจะพากิน ยายหน่อยกับลุงประสานจะพากิน พากินลาบค่ะลาบเหนือ จะประชันกันกับลาบอีสานเดี๋ยวยายหน่อยจะทำลาบอีสาน
มาชิมกัน
เดี๋ยว ค่ะตอนนี้ยายหน่อยก็จะทำลาบอีสาน เนี่ยก่อนอื่นก็ดูลาบก่อน ใส่นี่ไป ใส่ข้าวคั่ว นี่หมดละข้าวคั่ว พริกป่น ใส่เยอะๆ อันนี้จะใส่ข้าวคั่วดำหน่อยๆ น้ำปลา อันนี้ผงเสริมความสวยความงามยายหน่อยต้องใส่ ปึ๊บ
ใส่งั้นนะขนร่วงหมดเลย ถึงว่าเหลือนิดเดียว
เอาดอกไว้ก่อน เว้ย ทีนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยทีนี้อันนี้คือลาบเหนือลุงประสาน ลาบเหนือลุงประสานนะอันนี้คั่วค่ะ คั่วอันนี้ จานนี้คือลาบเหนียวของยายหน่อย มาบัดนี้พี่น้อง ถึงเวลากินแล้วบัดนี้ มาแซ่บนัวกับครัวยายหน่อย โอ้ กว่าสิได้กิน เป็นครั้งแรกที่ยายหน่อยสิกินลาบ ให้เพื่อนๆดู ทั้งเว้าเหนือทั้งเว้าอีสาน นี่เด้อค่ะ สิหาว่าขี่ตัวบ่แม่นเด้อนี่ แดงแดง มึงไงลุงประสานอร่อยไหม อร่อยจนพูดไม่ออก
เยี่ยม
เบิ้งอาหารเบิ้งผักนะ ปลูกเอง
เป็นข้าวนอกบ้านนะ ข้างหลังก็ กล้วยด่าง
ไม่ใช่ต้นไม้ด่าง ยายหน่อยปลูกไว้เต็มเลยค่ะ มึงเด้อ มึงเด้อสิหาว่าบ่กล้ากิน อีสานขนาดแท้ ต้องกินลาบเลือด อันนี้คั่ว
โอ้
นี่ใบมะตูม
โอ้เด็กคนนี้มันกินผักชีเยอะ คำใหญ่ๆพริก พริกเผ็ด
เขาเอาซ่อนไว้ เดี๋ยวมันจะแห้ง คำใหญ่ๆ
อืม
ผัก
อร่อยนี่ หอม อันนี้กว่าใช่ไหม อร่อย นานๆทีกินข้าวเย็นหน่อย
วันนี้มีพระเอกมากินข้าวนำนี่แหละคนขับรถ รอที่สุดในปัตตภี
ลาบลอยเลือด
ยายหน่อยเป็นคนอีสาน แต่ลุงประสานเขาเป็นคนเหนือคนพะเยา ทีนี้กับข้าวเนี่ยเราก็จะกิน เหมือนกันค่ะกินข้าวเหนียวเหมือนกัน ลาบก็กินลาบเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าปรุง พริกคนละอย่าง พริกเหนือเขาจะมีเครื่องเทศใส่ มันก็จะหอมอีกแบบหนึ่งไม่ใส่ข้าวคั่ว แต่ลาบอีสานเนี่ยจะใส่ข้าวคั่ว ความอร่อยก็สูสีกันแล้วแต่คนชอบ กินผักเยอะๆ นี่ใบมะตูม
ใบข้าวไม่มี
ใบข้าวตองไม่มีอันนี้กระพักหูเสือค่ะ อร่อย ก็ผัก หนอก
ของแซ่บของนัว
ลาบเนี่ยเราจะกิน นานๆจะได้กินที เพราะมันไม่ค่อยเจอเนื้อสดๆเหมือนบ้านนอกเราเนาะ อันนี้ไปเจอ เนื้อ งามสวยงามมาก
เนื้องาม
ต้องกินนะคะ
เนื้อแดงมาเหมียวเลยนะเนี่ย ไม่ต้องใส่สีมากมันก็ไม่ได้ใส่สี
จำน้ำมัน มันกับมะเขือ
พี่น้องฝั่งลาวดูพี่น้องเวียดนามดู
อย่าลืมเด้อพี่น้องเบิ่งสองเท่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กำลังหัดทำยังไม่เก่ง แต่ถ้าเรื่องทำเบาะทำโซฟาแล้วยกให้ ลุงประสานใหญ่หน่อย
ทำมา2 ปีแล้วคนดู
ตอนนี้ก็ทำเป็นจริงเป็นจังถ้าเพื่อนๆอยากดูอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ถ้าวันไหน ว่างเราก็จะออกเที่ยว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลมั่งอะไรมั่ง ตอนนี้เราก็เริ่มอิ่มละ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
คำสุดท้าย
คำสุดท้าย คำสุดท้ายถ้าจะหน่อยพูดเนี่ยจะบอกว่าคำสุดท้ายมีแฟนหล่อแล้วคำสุดท้ายลุงประสานคืออะไร
มีเมียงาม
<laughs> แค่นี้พอ จบไปแค่นี้ก่อนเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ